อ๋อ
คุณนะไม่ใช่
ทุกคนเลย ใหญ่ๆพิลึกโลเลย
ที่มันคือมาทางนี้ก็มี ครับเลย
โอ้ คักเนาะ สีมือขันเทพเด้
เล็ก
กราบทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SouphanBanna เด้อพี่น้องเด้อคลิปวิดีโอนี้ก็ พบกันในบรรยากาศยามแลง อ่าแรงๆนะพี่น้อง ก็สิได้ พากันไปหา ฟักนกกินมาให้พี่น้องเอ้ย อ้าวก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแรงใจในการคิดคลิปวิดีโอสองคน ผ่านใช่เพิ่นกับ หัวหน้าแถวยางคนละ
ไปแล้วมันมีช่างไปไปก่อนทุกทาง โอ้โหโอ้มันจะทางเรา
นี่แหละ ทางเลยวะ
ท้าย คนเขา เอาลงง่ายลงน้อยเงานะ
ลงทางเลยเด้อวันนี้เด้อ ทางแปลกๆอยู่ได้พี่น้องเลย มีหกทีมงานเฮาเฮาพูดเลย คอยย่างไปตามทางสบายเฮาไปเลยได้ ผัดชัยกับพนักแถวเพิ่น ย่างเฮาพูดหาหน่อไม้เลย โซน มังให้ฮะกันเด้ น้องเอ้ยกลับไม่ได้สูงไปเลยประมาณสี่สิบเมตรนี่แหละ ระยะทางไม่ได้สูงไปแล้วนะ กลมให้นี่เป็นอยู่ข้างให้ข้างหน้าเขาเจ้า เวลาทีมงานกับพักกันยาง เอามาซื้อ มันมีป้าน้ำค่อยนะ ยางกับยางไว้ก็ไม่ได้ มีน้ำค่อยคู่ขา ทีมงานเฮา
สามอันบ่
อืม
เห็ดทาง
รับสอง
เออ
ทางตัวหนึ่ง
อืม
เห็ดทางข้างแหน่อีได้ กูให้ก็สูง
เอาไปเอา
สูง เจ้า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 
อร่อยว่ะ
แวะไม้ก่อน แวะไม้ซอยข้างหน้าก่อน
มันจม
อืม น่าจะการเห็นหางก่อน
มองมันสูงโพด อ๋อมันสูงโพดเนี่ยวะโย เออ
หนานี้ป่ะ
เออเยี่ยม
หนานี้เนาะ เบิ่งสั่งไหมใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บ่ ที่ท่านคือมัดตุน
เอานี่นี่นี่เอาตัวนี้
ดีป่ะ
พอดีเลยนี่ เจ็บหนัก โอ้ย
เออไผ่เอาส่งคำไม่ได้กินนะ
ก็แอวนี่เลย
เดี๋ยวส่งกินวะ
เออเอลนี่แหละ
หืม
เอลนี่ก่อน
เอาส่งเนาะ
มันตกเฮาแล้วนกเป่าก็เฮาหมู
เอาแล้วมือเช้าพวก
มือเช้ามือแรงเฮา
ทำกันนี้มีเฮาไอ้นก
แปลงห้างแปลงเพื่อแล้วก็
อันจะมามัดนี่ก็ดี
สิได้กะเกมเอ พี สาม เฮา บังคับเอาเลยได้พี่น้องเอ้ย กันสมมุติว่าบ่เข้ากินมาให้ก็ถือว่าแอวเอา
เอาโค้งสิ
อ่ะพวกเขาหันเลย หน้าปัญญาเอาไปไว้เลย เอ พี สาม ปะอยู่กกภาษาว่ากันไป
นี่ครับบ่
เออฮะละ
เริ่มต้นด้วยเสียงนก กระโตงเลยนะ
มือเป่าก่อน เอาไปมือเป่าก่อน
กดสอบมาเครื่องมือก่อนบ่ อ้าวกด นี่ แพ็กไปแล้ว
คือกูมันน้อยเป่าอยู่
กะเกมเครื่องมือก่อนใจเย็น เฮ้ยนกอ่ะโอ้ โอ้นกบินอยู่นกน้อย โอ้นกอยู่ป่าอยู่หาพวก บังแล้วเจ้า นกปลิวมาเลยพี่น้อง อ๋อพี่พี่พี่ มาแล้วแล้ว นกปลิวมาแล้วนกปลิวมาแล้ว ปลิวบินมาแล้ว เข้าแล้วแล้ว อันนั้นไม่เฮ้ยนกดำๆเฮ้ย ใช่เห็นแล้วป่ะ ใช่พี่พี่พี่ ใช่ใช่ น่าเนี่ยงานเนี่ยดำๆ เห็นแล้วป่ะ โอ้หมอนี่เริ่มว่ามีเห็น หน้าตีงเงี้ยเห็นแล้ว ยังไม่เห็นอยู่ใช่ ยังไม่เห็นอยู่บนลง เก็บนกปลิวก่อนพี่น้องเลย ในพานมันสอยลงเลย เห็นยังมีเห็นเนาะ ไปหาไปตรงกันก่อน นกปลิว งานนี่แหละ หาหน้าตังนี่ เดี๋ยวหาไปก่อน โอ้โหเลย บนเฮาหาเลย แพ็ก โต๊ะ คือซีเมนต์แถวนี้แหละ ทีมงานเราซอยตกหาบ่เห็น มันเป็นพี่น้อง มาให้หมดแล้วบ่ ตกอยู่เชียว อยู่กูให้บ่ แต่ยูเตอร์นี่มีเห็นวะ แต่หนึ่งทีมงานเราสอยลอยลอยลงนี้เลย ไปไปมาๆสิไม่ได้โตแล้วนี่ หกกว่านี้เลย โอ้ยแล้วพี่น้อง ค้างเลยนะ ความหกนี่ก็สุดเลย สุดบ่หก นี่ แป๊บนึง เก็บแต่งานนะสอยงานน้อยๆพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเลาะเก็บก่อน เขียนจากบอลหกเกินเลย
มาเลยตีนี่นี่เดี๋ยวนี่ห้องทางหก มาบ่เลยแถว มาแถว มาบ่มาไม่มาบ่ นี่นกเขาบ่
ทีมงานทำมาตกแล้วนี่ แต่ค่อยหานี่ ก็แห้งแล้วนี่
เยอะนกอะไรโยมาเก็บเถอะ ยังไม่เห็นนะมีได้ยิ่งยิ่งหาไม่เห็นนี่
งานนี่ก็ต้องอยู่ในนี้แหละ เห็นพี่น้องเว้ย มันเป็นป่าเหล้า ป่าเหล้าน้อยๆตกแต่เลย
เป็นงานนี่นะเป็นเงินนี่โห
เออข้าวกูอยู่เตอร์นี่โหลด ลอยลงมาสวาดทางนี้บอก อ่ะอยู่งานแต่แท้กาดเทงอยู่นี่ เพราะว่าบ่เห็น
นกดำแล้ว
ลูกดำมันเห็นไว้แต่แท้ บ่เห็นพี่น้อง ยอมละ
ได้คุณนะไม่คิดเท่
อ๋อทุกคนเลย ใหญ่ๆพิลึกโลเลย
ที่มันคือมาทางนี้ก็มีหาดูเม็ดนะนะ โอ้ ร้อย
ทางทีมงานเขาก็ยอมแล้วนกนี่นะยิ่งถืออยู่กับหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิไปหาต้อนกเขาหรือกระโต้งได้บัดนี้ได้ บนไปเลยได้ทีมงานเขาก็ อ๋อแต่ก็มาให้ สิไปหาต้อนกกระโต้งต้อนกเขาพี่น้องเอ้ย ที่โชคที่มานั่นเลยทีมงานเขาก็เอาหน่อไม้ไปนำกันเจิญเพิ่นว่า นี่หัวหน้า ขุดหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้หน่อไม้ไหลคักอันนี้เนาะหัวหน้าเนาะ ต้มบ่
ต้มสดเลย
ต้มเสิร์ฟพี่เด้อ
ต้มสดเลย
ต้มสด สดน้ำอนามัยนะ เอ๊ะ โอ้ เป็นเห็นหน่อไม้ตลอดนะพี่น้องเอ้ย คอยมีเห็นก่อน เดี๋ยวหน้าน้ำห้อยบ่
เออ ให้กวางทีนี้
ห้อยกว่า พัดใส่เป็นยังก่อนเลย โอ้เส้นทางหก เออคันตกมานะหาโอกาสเห็นที่จะ เห็นในสูง มันหกทางเทิงทางลุ่มแปน
ควาย ควายถือ
นกกระโตงแน่นกเขาแน่พี่น้องเชิงนี่ กุ๊ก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 อยู่ ท่านนกกระโตงนกเขานะ ลองเบิ่งถ้าว่ามีท่านมีเพื่อตอกแล้วก็คือสีเข้าอยู่แล้ว นกปลิว ป่ามันไหลทั้งหมด เริ่มพัดใช่แถวแล้วนี่นี่ไม่รอดแถวนี้ แถวนี้แหละต่อเลยต่อเลย ขันเฮามีค่าอากาศโหนี่เลย <coughs> แถวนี้ อุ้มอุ้มอุ้ม มาอยู่ปลายนี่พี่น้อง ทีมงานน้ำเห็น มันหก อันนี้ตีไปตีมา เก็บเลยพี่น้องเลย สอยลงเลยแต้มหนึ่ง หยาดเคิร์มือพันไส้เลยนะคอยมุนมัดมันเพิ่น
บอกไงนะไม่ได้ละมันเพิ่มนี่นะ เก็บนก
อันนี้
ไปไว้เถอะ จากเราหรือยังบ่
จากนะ ไอ้นกนะ
เจ็บครับเลย
โอ้ ขากเนาะ สีมือขันเทพเด้
ไปกับเล็กเลย
คำเลยพี่น้อง ว่าจะกลับผัด หัวหน้าสั่งลุยหัวหน้าวาสนาเฮา สั่งลุยตลอดเพิ่นว่าคำกับเป็น ใต้โทรศัพท์มือ จัดไปตามเจอเพิ่นก่อนรอบนี้ ยางไปเจอกูไม่ตอนนกเห็นบนต่อทำดอกแบบมาเนี่ย
โอ้พักแล้วจุดต้นเข้าแล้วนี่
นี่
จุดต้น
โอ้มีสวนเป็นต้น
พักแล้ว
คือสิแม่นสีพาลูกน้องเฮาสวนเป็นต้นแล้วนี่โอ้มีไก่ป่าอีหั่น
อืม
หั่นสองโตสามโต
มาเอาแล้วตัวนี้สิ
มา
เอาแล้ว ตัวพักตรงนี้
เออหมายไปคักอะไร
ตัวจริงเด้
สุดยอดเลย
ตัวจริงยังมีหูเนาะลูกเข่าพร้อม พี่น้องพากันเฮา บนสวนเป็นต้นเขาเจ้าแล้วบัดนี้
เออโยมผู้ได้มัน
นานำหน้าพาทางเฮาสวนเป็นต้นกันเลย ฮึบ ปะโหลฟ้านี้
โอ้ไม่ได้มาอุบแล้วนี่ ยังอุบกำลัง
เดี๋ยวจะมาหามาอุ้มเขาอีกแบบนี้
อุบวันนี้เห็นเงา
ของพ่อบ้านบ่นี่นะ
เ
เออ เห็นว่าอุ้มเอามาเทมแต่งให้บ่คอยเด้อ
ห็นแล้วลาเห็น
มาไอ้ไปสามพี่ก็
ถึงมุกนะ ไง ตรงนี้ถึงมุก
เดี๋ยว
นี่มาจับผม
เออ
เออ
โอ้ยน่าเนาะ กินลำโพงขึ้นเลยเด้อ ไก่พอได้เลย
ไปได้แล้ว มันเสียง สุกว่าถึงปูหล่น แบนดิ
อ่ะถือว่าทีมงานเฮาก็ สิได้พากันกลับยาวตาวเฮือนก่อน บ่อนพักบ่อนเช้าพุ่นแหละหาอยู่หากินกัน ถือว่าได้อยู่ได้นี่เลยก็กดสอบกันอยู่บ่อนพักบ่อนเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังย่างออกละ จากที่มาฮอดหัวหน้าเพิ่นก็จัดการแล้วได้ ดังไฟเพิ่นนะนึ่งข้าว
กินน้ำยังว่ากัน
ต้นไม้ก่อนบ่
นึ่งข้าวเชื่อนี้เลย
นึ่งข้าวใส่ต้นไม้พร้อมเลย
ข้าวสนุกไม้เชื่อดีนี้เลย
ควันตมหมดมา
ข้าวสุกกินพร้อมไม้ไม้สุกกินข้าว
ไม้เพิ่นใบมาแต่พูดเลยได้ โอ้ตัวนั้นมีคักผิดพลาดหน่อยนึง มื้อนี้มีแต่เชื่อว่าวังลัดมื้อนี้นะ
นี่เชื่อแล้วทำแล้ว
โอ้ผิดพลาดเนาะแต่ว่ามีอยู่แล้วว่าเอ็นนะ
นี่เองหมอคนเอา เอาแล้วฮะ
ถือว่าอาหารการอยู่การกินนี่มีมีคาดเนาะ
นี่พลาดแล้ว พลาดครับ
หาอยู่พอพอปะนะ ผลงานของคอยและทีมงานก็ถือว่าได้สามแต้มพี่น้องเอ้ย ทั้งนก กระโตงเนี่ยนกปลาลิวตัวนึงแล้วก็จะนกอย่างหลายๆน้อยๆเอาถือว่ามานพอสมควรพอได้อยู่ได้กินแต่ทีมงานเขาจะเฮ็ด กินในเลิศและมี หลายอันอยู่ในกินกะ ทั้งปลาเย็นก็มี สิเลอปลาเย็นนี่บ่ บ่แม่น
โอ้เจอ
โอ้ปลาเย็นก็มี หลายเติบปลาเย็นก็ได้ พอได้อยู่ได้กินจากทีมงานเฮาสิเฮ็ดกินแบบเลิกแหละหลายอันก็เนาะหน่อไม้ต้มก็มีพี่โม ก็หลังจากที่มาแต่หาอยู่หากินก็ถือว่า ไปฝึกก็มาให้พี่น้องเอ้ยฝึกก็มาให้ก็ได้นกสองตัวอันที่จริงก็ลงหลายตัวอยู่ดอก แต่กับทีมงานหาเก็บบ่ได้มันหกก็เลยนะทั้งพื้นนะหกขนาด หานี่แหละก็บ่เห็นนกตกสามสี่ตัว เก็บแต่แท้แล้วแต่สองตัวทีมงานเขาก็เลยบ่อยากใส่ไปเลยแหละ ก็เลยพากันไปหาเลาะต่อพี่น้องเอ้ย เลาะต่อเอานกแล้วก็ ถือว่ามานอยู่ได้แต้มหนึง นกอ่าโพกระดกหรือว่านกกระโตงได้ตัวหนึง มาฮอดบอลแล้วก็ ทีมงานทำหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ คอยก็สิได้ไปหาอาบน้ำในก่อน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณกับเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจบเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแรงอกแรงใจในการให้คลิปวิดีโอเพื่อนๆเลย เอาคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่นะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้